ในช่วงตะลุยตลาดทุนปกติแล้วนะคะ ก็จะพาไปดูธุรกิจที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ในช่วง
ครับ
รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วเนี่ยดิฉันพาไปดูหลากหลายธุรกิจ
อืม อือฮึ
มีผลกำไรเป็นอย่างดีเลยนะคะ วันนี้จะมาดูหนึ่งตัวอย่างบริษัทที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะคะ แล้วก็หนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เราต้องยอมรับค่ะว่าหุ้นที่อยู่ในตลาดทุนของบ้านเรานั้นไม่ได้มีบริษัทที่จะมีกำไรเท่านั้นนะคะ บางบริษัทนั้นขาดทุนค่ะบางบริษัทขาดทุนสะสมกันมาหลายปีนะคะ แต่ว่าพอถึงวันหนึ่งที่เขาสามารถล้างขาดทุนได้และก้าวเข้าสู่การมีกำไรเป็นปีแรก อันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ทำอย่างไรธุรกิจที่เคยขาดทุนจะพลิกฟื้นกลับมามีกำไร อันนี้เดี๋ยวจะพาไปหาคำตอบด้วยหุ้นของ
อืม
Builders Mart นะคะแต่ก็ต้องย้ำกันนะคะว่าการที่ธุรกิจกลับมามีกำไรแล้วเนี่ยในอนาคตจะมีกำไรได้อย่างเสถียรไหม
อืม
อันนี้ต้องดูกันอย่างยาวๆนะคะ ก็เหมือนคนเราดูใจกันก็ต้องดูใจกันยาวๆ
อือฮึ
ถึงจะรู้ว่าธุรกิจนั้นดีจริงหรือไม่
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการพลิกฟื้นธุรกิจของ Builders Mart เป็นยังไงติดตามได้บทสัมภาษณ์พิเศษที่ฉันมีโอกาสไปพูดคุยกับ ซี อี โอ ของหุ้น BSM ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องทำความรู้จักกับบริษัทก่อนเลยนะคะ เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
เอ็ม เอ ไอ วันดีเลยวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับใช่ครับ
ค่ะ เล่าถึงประวัติการทำธุรกิจนิดนึงนะคะว่าบริษัททำอะไรบ้างค่ะ
ครับ ครับคือบริษัทนี้เริ่มต้นด้วย Product หรือว่าผลิตภัณฑ์สองตัวนะครับก็คือตัวแรกคือผลิตภัณฑ์ยิปซัมนะครับยิปซัมนี่หลายท่านอาจจะรู้จักบางคนอาจจะไม่ไม่รู้จักว่าคือใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ยิปซัมก็จะใช้ผนังกั้นห้องนะครับหรือว่าใช้ทำฝ้าเพดานนะครับแล้วก็ในใช้ในอาคารสูงนะครับเพราะว่าในตึกสูงเนี่ยเขาจะไม่ใช้ก่ออิฐฉาบปูนนะครับแล้วก็ตัว Product หรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวที่สองเนี่ยก็เป็นระบบผนังกั้นห้องเหมือนกันนะครับแต่ทำจากกระจกอลูมิเนียมนะครับหรือเป็นพวกประตูบานเลื่อนนะครับที่ใช้กับอาคารสำนักงานห้องประชุมนะครับธนาคารห้างร้านต่างๆนะครับก็เราเริ่มจาก Product สองตัวนี้นะครับ
ค่ะ
พอเราเริ่มทำธุรกิจมากขึ้นเนี่ยเราก็มีการเพิ่ม Product เข้าไปมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป็นพรมปูพื้นนะครับหรือว่าไม้ เอ็ม ดี เอฟ ไม้ทำเฟอร์นิเจอร์หรือว่าสี หลายตัวนะครับที่เพิ่มเข้าไปนะครับแต่พอไปไปมาๆเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าคือเราเพิ่มเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้เรากลายเป็นไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญละแต่กลายเป็นเราขายทุกอย่างนะครับก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนะครับจาก
ค่ะ
product ที่มีอยู่หลายๆตัวเนี่ยเราก็เหลือแค่ปัจจุบันเหลือแค่สามตัว นะครับ
ค่ะ เริ่มเปลี่ยนมาตั้งแต่ปีไหนคะ
เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับคือว่าปี
ค่ะ
สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยเป็นปีที่บริษัทเราขาดทุนต่อเนื่องนะครับสองปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็มาคิดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงขาดทุนในเมื่อยอดขายเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่เราก็มาพบว่า สินค้าที่เราขายเนี่ยคือ กำไรขั้นต้นเนี่ยน้อยนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ลูกค้าหาซื้อได้ทั่วไปนะครับไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อที่เรานะครับเราก็ตัดสินใจว่าเราเปลี่ยนโมเดลธุรกิจว่าเราจะเป็นผู้ชำนาญในสินค้าแต่ละประเภทที่เราเราจัดจำหน่ายนะครับปัจจุบันนี้ก็เหลือสินค้าอยู่สามกลุ่มนะครับ
ค่ะ
กลุ่มแรกก็เป็นผลิตภัณฑ์ยิปซัมเหมือนเดิมนะครับแต่จากเมื่อก่อนเนี่ยที่เราเป็นผู้จัดจำหน่ายตอนนี้เราเป็นผู้ผลิตด้วยนะครับแล้วก็ ตัวที่สองคือระบบผนังกั้นห้องเหมือนเดิมนะครับก็ตัวนี้เป็นสินค้าที่เป็นแบรนด์ของเราเองแล้วก็เราผลิตเองนะครับไม่เพียงแต่ขายในประเทศเราส่งออกด้วยนะครับแล้วก็ตัวที่สามเนี่ยเป็นตัวที่เราได้ license ที่ผลิตในเมืองไทยเป็นระบบประตูหน้าต่างนะครับ
ค่ะ
ใช้ตราสินค้าว่า Fletcher นะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่สามตัว
ค่ะ เหลืออยู่สามตัวการเปลี่ยนโมเดลธุรกิจจะทำให้บริษัทกลับมามีกำไรเพิ่มมากขึ้นได้ยังไงคะ
ครับ ก็มีหลายๆ factor นะครับหรือหลายปัจจัยอย่างอย่างถ้าเรามี Product หลายตัวเนี่ยปัญหาที่เราพบก็คือเรื่องของ สินค้าคงคลังนะครับเรื่องของสต็อกเพราะเราต้องเก็บสินค้าเนี่ยจำนวนมหาศาลนะครับแล้วก็บางสินค้าก็มีอายุนะครับบางสินค้าก็มีความเสียหายนะครับพอเหลือแค่สามกลุ่มเนี่ยก็ง่ายมากขึ้นสำหรับเราในการจัดเรื่องระบบสินค้าคงคลังนะครับหรือว่าเรื่องการจัดส่งสินค้าที่เป็นเป็นปัจจัยหลักที่เราบริการลูกค้าเนี่ยก็ทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็ส่งได้รวดเร็วมากขึ้นส่วนในเรื่องของลูกค้าเนี่ยถ้าลูกค้ามองว่าเราเป็นผู้ชำนาญในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็จะอยากจะมาหาเรานะครับ
ค่ะ สินค้าที่โฟกัสทั้งสามตัวนี้อัตรากำไรขั้นต้นดีกว่าสินค้าเดิมๆที่เราเคยขายอยู่ไหมคะ
ครับ ครับ ดีกว่าครับดีกว่า
ค่ะยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างสินค้าทั่วไปถ้าเป็น commodity product เนี่ยกำไรไม่สูงอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ประกอบกับเราต้องให้เครดิตกับทางลูกค้าด้วยนะครับแล้วเขาก็หาซื้อที่ไหนก็ได้นะครับก็เลยทำให้กำไรขั้นต้นอย่างที่เรียนให้ทราบคือมันจะจะต่ำนะครับแต่ถ้าสินค้าที่เราผลิตเองนะครับหรือว่า
ค่ะ
เฉพาะเราเจ้าเดียวที่ที่จัดจำหน่ายนะครับกำไรขั้นต้นก็สูงขึ้นก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางตัวก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมา บริษัทก็ถือว่าเคยขาดทุนมาก่อนนะคะ
ครับ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะถือว่าเป็นปีแรกเลยหรือเปล่าคะที่พลิกฟื้นจากขาดทุนมามีกำไร
ครับ ครับ ถือว่าเป็นปีแรกหลังจากที่เราขาดทุนต่อเนื่องมาสองปีนะครับ
ค่ะ
ที่เราขาดทุนเนี่ยก็มีสองเหตุผลหลักๆนะครับเหตุผลแรกก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปว่าเวลาที่เราทำสินค้าหลายตัวเนี่ยความชำนาญไม่มีทีนี้ก็เกิดช่องโหว่หลายอย่างนะครับเรื่องการ manage inventory manage stock ต่างๆนะครับหรือว่าเรื่องของ margin หรือกำไรขั้นต้นก็น้อยนะครับทีนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะโฟกัสแค่สาม product นะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราขาดทุนก็เพราะว่าเราไปลงทุนกับโรงงานที่ทำระบบประตูหน้าต่างนะครับเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เวลาที่ลงทุนกับโรงงานเนี่ยคือในช่วงแรกเนี่ยคือรายได้ยังไม่เข้านะครับเพราะว่าต้องทำตลาดก่อนนะครับเราลงทุนกับโรงงานนั้นน่าจะประมาณสักสี่สิบล้านนะครับก็พอมาถึงตอนนี้คือทุกอย่าง set up หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าถือว่าจะเป็นการล้างขาดทุนสะสมได้เลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในปี
ครับ ครับครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตัวเลขที่จะออกมาก็คาดว่าน่าจะกลับมามีกำไรแล้วคาดการณ์เรื่องของการเติบโตในปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก น่าจะเป็นยังไงคะ
ถ้าพูดถึงเป้าหมายของการเติบโตคือเราตั้งเป้าว่าเราอยากเติบโตปีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์จากฐานปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เท่าไหร่คะที่เรามีรายได้รวม
ครับ ก็จากปีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยรายได้รวมเราน่าจะประมาณ สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยสามสิบ ล้านนะครับเพราะฉะนั้นถ้า
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านนะครับแล้วเราก็ตั้งเป้าว่าจากเนี้ยต่อไปอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยเราอยากจะแตะยอดขายที่พันล้านครับ
ตอนนี้ถ้าพูดถึงการรับรู้รายได้ backlog ที่เรามีอยู่ในมือเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็ backlog เนี่ยถ้าพูดถึงงานยิปซัมนะครับงานยิปซัมเป็นงานที่ต่อเนื่องนะครับก็งานยิปซัมเนี่ยคือปกติเดือนหนึ่งก็ประมาณ
ค่ะ
สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่เราได้โครงการมาแล้วเนี่ยก็น่าจะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านนะครับอันนี้คือที่รู้นะครับจากโปรเจกต์ต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะครับส่วนงานของประตูหน้าต่างเนี่ยงานประตูหน้าต่างเราค่อนข้างจะโชคดีหน่อยเพราะว่า Product ของเราเนี่ยได้ผ่านการผ่านผล test ต่างๆนะครับก็เลยทำให้มีอีกตลาดหนึ่งที่เราสามารถ supply ให้ได้คือพวกที่ทำโรงงานที่ทำบ้านสำเร็จรูปส่งออกต่างประเทศนะฮะตรงนี้เราก็เขาก็ใช้สินค้าเรื่อยๆเดือนหนึ่งก็ประมาณสามล้านห้าล้านนะครับ
ค่ะ
ก็คือรวมๆแล้วเนี่ยถ้าถามถึง backlog ก็น่าจะประมาณสองร้อยล้านได้นะครับคือสำหรับปีนี้ที่ที่
ค่ะ
ดูว่าได้งานอยู่แล้วนะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้นะคะแน่ๆเลยมี backlog อยู่ในมือประมาณ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
สองร้อย ล้านเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ
ครับ
สามร้อย บาทเป็นที่น่ากังวลใจมากกับภาคหลากหลายธุรกิจนะคะ
ครับ
อย่างอสังหาริมทรัพย์เองเนี่ยโครงการบ้านก็ประกาศแล้วว่าอย่างน้อยเฉลี่ยขึ้นแน่ๆห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้มีผลต่อการทำธุรกิจของเราไหมคะ
มีผลทางอ้อมนะครับไม่ได้มีผลโดยตรงกับเรา
ค่ะ
เพราะว่า อย่างการผลิตของเราก็จะเป็นการผลิตเบานะครับ ไม่ได้ไม่ได้ใช้คนเยอะนะครับ คือใช้เครื่องจักรนะครับ แต่จะมีผลทางอ้อมหมายความว่ามีผลกับลูกค้าเราที่เป็นผู้รับเหมานะครับ เพราะว่าค่าแรงเพิ่มขึ้นเนี่ยต้นทุนเขาก็สูงขึ้นนะครับ ส่วนในแง่ของราคาสินค้าเนี่ยถามว่าจะมีการปรับขึ้นไหมก็คงจะมีการปรับขึ้นนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ปรับขึ้นสูงมาก ทั้งค่าแรงที่สูงขึ้นกับราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยเนี่ยจะทำให้ต้นทุนในการก่อสร้างเนี่ยสูงขึ้น ก็จะมีผลทางอ้อมเหมือนกัน แต่ไม่น่าไม่น่าจะกระทบเราเยอะนะครับ ที่เราพยายามทำตอนนี้คือว่าหา Product หรือพัฒนา Product หรือสินค้าของเราเนี่ยที่จะทำให้ลูกค้าเราเนี่ยติดตั้งได้เร็วขึ้นนะครับ ประหยัดเวลามากขึ้น
แนวโน้มของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ยังคงเติบโตต่อเนื่องเลยนะคะทาง บีเอส
ครับ
เอ็ม มองว่าธุรกิจของเราจะล้อไปกับกระแสนี้ไหมคะ
ครับ ก็แน่นอนนะคือคิดว่ายังไงคือลูกค้าเราเนี่ยเป็นเป็นทั้งผู้รับเหมาแล้วก็ทั้ง developer อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเขาโตมากขึ้นเขาทำโครงการมากขึ้นนะครับ เราก็ได้ supply ของให้เขามากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้โตตามอยู่แล้วนะครับ แต่ที่บริษัทพยายามจะทำนะครับ ก็คือว่าเราดูว่าอย่างช่องทางไหนนะครับ หรือตลาดไหนที่เป็นคือตลาดใหม่อันไหนที่เราเข้าไปได้บ้าง Product ใหม่อันไหนที่เราเราเข้าไปได้บ้างนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบก่อนหน้านี้ว่า ตลาดคอนโดก็เป็นตลาดที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ Product ที่เขาน่าจะต้องการใช้ก็คือว่าเป็น ผนังกั้นห้องที่เป็นประตูบานเลื่อนนะครับ เราก็เลยจะโฟกัสตรงส่วนนี้ ปัญหานี่มีทางออกนะครับ ก็อย่างทุกที่ก็จะมีประตูหนีไฟ คือยังไงมันต้องมีทางออกแหละ แต่ส่วนทางออกผลมันจะออกมาเป็นยังไง มันจะดีไม่ดีหรือว่าดีมากดีน้อยเนี่ย คือมันต้องมีทางออกอยู่แล้วฮะทุกอย่าง
อ่านะฮะ
ค่ะ ก็ต้องต้องดูใจกันต่อไปนะคะบทพิสูจน์หนึ่งที่ทาง
ครับ
ซี อี โอ ของ บี เอส เอ็ม แสดงให้นักลงทุนในตลาดหุ้นเห็นนั่นก็คือเรื่องของการทำธุรกิจพลิกฟื้นจากขาดทุนมามีกำไร แต่หลังจากนี้จะมีกำไรได้อย่างเสถียรไหม และปี สองพันห้าร้อยห้าห้าสิบห้า
ครับ
ตัวเลขจะเคาะออกมาแบบไหน ก็ต้องติดตามข่าวนะคะ
อืม
ก็ต้องดูใจกันนานๆสำหรับหุ้นในตลาดทุน
ครับ
อย่าเพิ่งปึมปัม
ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนี่แหละนะฮะ
อ่าก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนคุณเทพกิจเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาดูไอทีกันหน่อยแล้วเดี๋ยวจะให้คุณเทพกิจไปจัดหูกระต่ายหน่อย
นะฮะ ครับ
รู้สึกจะเลี้ยงไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้
ประตัดเบี้ยวอีกแล้วเหรอ อ๋อนะฮะ
นะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
Facebook มีฟังก์ชันใหม่ให้ทดลองเล่นแล้วนะฮะส่วนจะเป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาฮะ
ว้าวจริงเหรอ ค่ะ